One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on. สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกเราสองคนนะครับผม วันนี้เราจะไปทำอะไรกัน
จะไปนี่ผม
ไปที่ผม เออ
ไม่รู้ว่าตอนนี้ร้านปิดหรือยัง
ครับ
เรามี
วันนี้เรามีภารกิจ
โปรเจกต์นะคะผม
วันนี้เรามีภารกิจ ทีมงานเป็ดน้อยอาละวาดของเรา วันนี้ก็ได้ที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วนะครับ ประจำวันศุกร์ที่หนองลี เดี๋ยวนี้ก็จะพา ไอ้เต้าอ้วงไปหนีบผมก่อน เดี๋ยวเป็นยังไงไปติดตามกันวันนี้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่ร้านนะครับ พร้อมแล้วก็ไปกันเลย
ป้ายไปคอยนะครับ
โอ้เซ็งจัดไม่ได้หนีบผมนะครับผม เนื่องจากว่าที่ร้านมีคิวยาวนะครับ กลัวไม่ทันไปเล่นดนตรี ดูหน้าคนผิดหวังอะครับน้อง
ไม่ได้แคร์นะไม่ได้เด็กไม่ได้แน่นะ ผมแดะเชย
ๆ ไม่เสียตังค์ใช่ป่ะ
ใช่
เออ ก็
ประหยัดไงประหยัด
ผมแดะๆไว้ก่อนเนาะทรงแบบฮิปปี้อะไรไปงั้นนะ
ทรงหางเป็ด
ห่างเป็ด เพราะว่า เออ มันเข้าคอนเซปต์เลยนะ
เป็ดน้อยอาละวาด
เออ โอเค
เดี๋ยวมันจะโดนอาละวาดมาอย่างนี้แหละเนี่ยนะหัวกูแดะมากเลยนะตัวเนี้ย
เออ
ตัว
ไปกันต่อเลยครับผม เจอกันที่ ออฟฟิศไฟ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บ้านน้องต้องแล้วนะครับ เราจะมารับน้องต้อง
เฝ้าเมืองโย หน้าดำได้เลยอะถ่ายย้อนแสงมาเถอะ
อันนี้คือบรรยากาศบ้านน้องต้องนะครับ แม่สวัสดีครับ อะไรนะครับ อ๋อ ไปหนองลี ตอนนี้ต้องมันไปหนองลี เดี๋ยวรอก่อนสักครู่
อะไรจ้ะแม่
โอ้ มือกลองเพิ่งเข้าบ้านนะครับผม
มือกองไปไหนมา มาช่องมีอยู่ไม่อยู่บ้านนะครับผม
ไงกะว่าจะมาเซอร์ไพรส์ไง
ดูหน้ามือกองนะครับมือกองซ้ายนะครับผม มือกองเลด
นี่ครับ เดี๋ยวให้มันแต่งตัวสักครู่หนึ่ง
ไป
ไม่ ไหนอะของเดี๋ยวขึ้นรถเลยปะ เดี๋ยวของขึ้นรถเลยปะ
ยืมเล่นกัน
อึบ อ่ะ ตั้งวงตั้งวง ตั้งวงครับตั้งวง นี่คือการตั้งสายนะครับผมตั้งสายตั้งสาย อันนี้คือสายเรายังไม่ได้ตั้งนะครับ อันนี้สายตั้งยังใช่ปะ
ยังมีสายตั้งตรงนี้
โอ้โหกำลังจะเล่นเลยเมื่อกี้ <laughs> สุดยอดเลยครับ
กล่องนะ
<laughs> มือกลองน้องต้องอะไรนะต้องกองแตก <laughs> ต้องเลี้ยวหลังกองแล้วก็ <laughs>
เลี้ยวหลัง
โอ้โห
ตีกลองต้องเลี้ยวหลังแล้วรอนะห่วงไม้ห่วงไม้
มันดูจิบไพ่โอ้โหแต่ละคน
อ่า สุดยอด
เอาเดียวปึ๊กไปละเซี่ยงไฮ้ละ
<laughs>
พร้อม
พบกันไหม
ไป
เดี๋ยวผมเอาเครื่องตามไปนะ
ไหม
เอาไปเครื่องไปไง
เดี๋ยวผมเอาเครื่องไป
ไป อย่าเปิดท้ายก่อน
เออ ได้
โอ้โหนี่ถ้ามี
เดี๋ยว
รถก็
นำเลย
ไป
อ่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าร้านออฟแล้วนะครับผม พี่สวัสดีครับ นี่คือสถานที่ของเราที่เราจะ ร้องเพลงในวันนี้ เตรียมสถานที่แป๊บนึง
ช่วงนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะคะเป็นไฟ
เอามาเข้ากันไปก็ได้
อะไรนะ
จะได้มาทำเช็คว่า
เอาเฟรนช์ฟรายนะคะ
ให้กูไปช่วยยกก็ละ
ช่วงนี้ก็กำลังเช็คเสียงเช็คดนตรีกันอยู่นะคะ
ไหว้พระเลยโยม พระอะไรมาดีเลย เริ่มเมา
เฮ้ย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 
ฮะ
อันไหนหลอดแกอะ
แล้วมันจะ
เอารถเขียวไส้เขียวไส้เขียว
หลอดแก
หมดแก้วหมดแก้ว
หมดเยอะ
หมดเยือก
เอาเงี้ย
หมดเยอะ
หมดทางหมดทาง คนก่อนคนก่อน
อย่าท้ายต้องเลยเริ่มเมาล้วนเลย
หนึ่งคนสองคนสามคนสี่คน
โอ้ยส้นตีนลอย
อะไรวะ
ทำไมแต่ละคนมันดูแบบ ตาลอยๆไงวะง่วงไง
หน้าเริ่มแดง
ง่วงง่วงนอน
ตาโดยหน้าเริ่มแดง
อ๋อง่วง
ง่วงนอนนะ
ตอนนี้ก็พักเบรกแรกนะครับผมคุณหญิงเราก็ไปแล้วนะครับ
ไปไหนยังอยู่ที่เดิมเลยนะ
กินแต่หัววัน <laughs> สั่งแต่หัววันเลย
เมื่อคืนลืมปิดคลิปนะครับผม สำหรับเมื่อคืนนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย
มึงมาปิดตอนเช้าได้
เมื่อคืนกูลืมปิด
แบบนี้ก็ได้นะ
บ๊ายบาย
ได้
เจอกันใหม่คลิปหน้า
ทำคลิปแต่บอกไว้ <laughs> แต่ละคลิปอะ ยากจนนะครับผมช่วงนี้งานไม่มีนะครับกินน้ำปลาค่ะ <laughs> กินน้ำปลา
ปิดคลิปดิ